สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะไปโรงเรียนกันแล้วนะคะ ดูสีหน้าน้องไม่อยากไปโรงเรียนนะคะ
ทำไมน้องเฟรมไม่อยากไปโรงเรียนนะครับ น้องเฟรม
ฮะ เพราะว่าเป็นหวัดค่ะ
เป็นหวัดเหรอเป็นหวัดไปไม่ได้เหรอครับ
เป็นหวัดทิพย์ค่ะ
น้องน้องเฟรมไข้เหรอครับ อ๋อ ถ้าเป็นหวัดไปไปได้ไหมครับน้อง
เป็นได้แต่น้องเฟรมเป็นหวัดทิพย์
เป็นหวัดที่ที่แปลว่าโกหกเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไหนคำหัวน้องเฟรมร้อนไหม
หัวเช้าๆมันก็ร้อนค่ะ
ลองลองคำน้องเฟรมดูก่อนว่าร้อนไหมเฮ้ยน้องเฟรมมีไอด้วยอ่ะ
เราจะไปเอาที่ตรวจไข้กันนะคะ
ครับ
ว่าโกหกหรือเปล่า
ไปเอาที่ตรวจไข้ใช่ไหมครับ อุณหภูมิเท่าไหร่ถึงจะเป็นไข้อะครับ สาม อุณหภูมิสามสิบเก้าขึ้นไปถึงจะเป็นไข้นะครับเดี๋ยวเราจะมาตรวจน้องเฟรมดูว่าน้องเฟรมเป็นไข้ด้วยหรือเปล่า
ไม่สามตัว หรือผมข้าวอย่างเดียวมันก็เป็น
เอาออกมาเลยครับที่ตรวจไข้ ผมหมดไฟให้นะ เอาที่หมดไฟเลย
อืม อืม มันมันเป็น นี่
นี่ไงนี่คืออะไรอะครับ
ที่ตรวจไข้นั่นเอง
เดี๋ยวมาตรวจไข้น้องเฟรมดูนี่
ตรวจเอง จะเปิดก่อน
อิ่มหนีบจัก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 แร้ใช่ไหมครับ
ก็แล้วค่อยๆ นี่
หนีบไว้ กี่องศาครับ มองไม่เห็นเลยอ่ะ สามสิบห้า กี่องศาแล้วน้องเฟรม
น้องพิมพ์เลยดีก่อน
น้องเฟรมไม่ได้ไข้นี่
ใช่แล้ว
สามสิบห้าองศาปกติ น้องเฟรมไม่ได้ไข้นะคะน้องเฟรม
เรียนไปโรงเรียนได้
น้องเฟรมไปโรงเรียนได้นะ
เพราะว่าไอจำจำอะ
ไอกับจามไม่เป็นไร ไอกับจามแต่น้องไม่ได้เป็นไข้ไง
ตำรวจก่อน
ของน้องฝนเท่าไหร่ดูสิ
จะไปโรงเรียนไม่ได้
น้องฝนเท่าไหร่มองไม่เห็นเลย ผมบอกแล้วกันนะมองไม่เห็น ดูนี่เอามาดูนี่ เออสามสิบห้าปกติครับ ไม่เป็นไข้สองคนไม่เป็นไข้นะครับ ไปโรงเรียนได้นะ
เพราะว่าเพราะว่าโดน
อะไรนะ
โด นั้นนั้น
โดนอะไรอ่ะน้องแฟรมโดนอะไรอ่ะครับ เป็นแผลเหรอ เป็น
ไม่หกแล้วอ่ะ
หกล้มเหรอไหนขอดูแผลหน่อย น้องแฟรมน้องแฟรมเจ็บใช่ไหมครับ อาบน้ำได้ไหมอะถ้าเจ็บอ่ะ ไม่ได้เหรอ ทำไงดีน้องฝน ครูฝนทำไงดีครับ น้องอาบน้ำไม่ได้น้องเจ็บ
ก็เอาขาขึ้นแล้วอาบหัว จุ่ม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 
เอาขาขึ้น เอาขาขึ้นได้ไหมน้องแฟรม
ได้ไม่ต้องมาโกหก
น้องแฟรมไม่ไปโรงเรียนนะน้องแฟรมจะไม่ไปโรงเรียนเดี๋ยวเพื่อนคิด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนคิดถึงน้องแฟรมนะ
แม่บอกว่าถ้าใครหยุดโรงเรียนก็ต้องหยุดสองคนเลย
อืม ไม่ได้นะ น้องแฟรมต้องไปโรงเรียนนะครับ
ต้องไปให้ได้
เดี๋ยวเพื่อนคิดถึงอ่ะเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนคิดถึงนะไม่ไปโรงเรียน เพื่อนบอกว่าเฮ้ยน้องแฟรมไปไหนอ่ะน้องแฟรมไม่มาโรงเรียนเราเหงาจังเลยเราไม่มีน้องแฟรม เราคิดถึงน้องแฟรมเนี่ย น้องแฟรมไม่มาโรงเรียนเราคิดถึงครูก็คิดถึงน้องแฟรมเหมือนกัน น้องแฟรมต้องไปโรงเรียนนะครับ
เพราะว่าเป็นหวัด
เป็นหวัดเป็นหวัดเหรอเป็นหวัดก็ไปได้ไม่เป็นไร
ให้ทุกคนกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะคนที่ดูคลิปก็คือ เอ่อหัวหน้าห้องนะขอมากด นี่ด้วยนะติ๊ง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 บ๊ายบาย
น้องแฟรมบ๊ายบายด้วยน้องแฟรมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปิดคลิป